เอาละครับ สวัสดีครับ ก็มาถึงข้อที่ สามสิบเก้า นะครับ ข้อนี้ให้เวลา สามสิบ วินาทีเหมือนเดิมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ เอาละครับ หมดเวลานะครับสำหรับข้อนี้ ข้อนี้บอกว่าเพราะเหตุใดมนุษย์ จึงมีสภาพไร้น้ำหนัก สภาพไร้น้ำหนัก เมื่ออยู่ในอวกาศ เมื่ออยู่ในอวกาศ ทีนี้สภาพไร้น้ำหนักคืออะไร อันดับแรกต้องรู้ก่อนว่าน้ำหนักคืออะไร อ้าว น้ำหนักมีค่าเท่ากับอะไร น้ำหนักนะครับ มีค่าเท่ากับมวล คูณด้วย แรง ดึงดูดณจุดนั้นๆ มวลจะมีค่าคงที่ มวลตัวนี้มีค่าคงที่ ดังนั้นเรามีมวลเท่านี้ สมมติว่าครูมีมวลสิบ ครูไปอยู่ดวงจันทร์ครูก็สิบ ไปอยู่ดาวพฤหัสครูก็สิบ ถ้าครูไม่แหว่งไปซะก่อนนะ ก็มีมวลเท่าเดิม แต่น้ำหนักครูไม่เท่าเดิม เพราะแรงดึงดูดของแต่ละดวงดาวไม่เหมือนกัน อย่างเช่น มนุษย์อวกาศที่ลงบนดวงจันทร์ครั้งแรกก็คือนีลอาร์มสตรอง เขาลงดวงจันทร์ครั้งแรกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือว่าเขาเดินไม่ได้ ทำไมก็เดินไม่ได้ครับ เพราะว่าแรงดึงดูดบนดวงจันทร์มันน้อยมาก มันน้อยมากเลย เขาต้องพยายามฝึกที่จะเดิน ผู้เห็นภาพในวิดีโอนั้นแล้ว เขาพยายามฝึกที่จะเดิน เดินไม่ได้ครับ ก็พยายามทดลองผิดลองถูกอยู่พักหนึ่ง เขารู้ว่าเขาใช้วิธีการกระโดดดีกว่า ดึง ดึง กระเดิบ กระเติบ กระเติบ กระเติบไปเรื่อย กระเดิบลอยไปเรื่อย เพราะมันจะเบามากเลย เพราะแรงดูดดวงจันทร์จะน้อยกว่าโลกถึงหกเท่าทีเดียวนะ เราหนักเท่าไหร่ไปชั่งดวงจันทร์ก็หารหก นะครับ น้อยลงกว่าเดิมหกเท่า โอเคนะครับ นั้นมวลจะมีค่าคงที่ แรงดึงดูดเนี่ยมันมีค่าลง สมมตินี่คือโลก บอกแล้ว ยิ่งใกล้จุดศูนย์กลาง แรงดูดยิ่งมาก ยิ่งห่างค่า G เขาเรียกแรงดึงดูดเนี่ยเขาเรียกค่า G นะ จะมีค่าน้อย ยิ่งห่างจุดศูนย์กลางยิ่งมีค่าน้อย ยิ่งอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางยิ่งมีค่ามาก มากกว่าค่า G จะมากกว่า แต่นี่ค่า G จะน้อยกว่า เพราะในอวกาศนี้แทบจะมีแรง G เลย ดังนั้นจะมีค่าเหมือนกับเท่ากับมวลอย่างเดียว ดังนั้นไม่ต้องเอาสิบมาคูณ ส่วนใหญ่ค่า G มีค่าเท่ากับสิบในบนโลกเรานะครับ สมมติว่ามีมวลอยู่ อ่า มีมวลอยู่เจ็ด สมมติน้ำหนักเขาก็คือเจ็ดสิบ เห็นยัง แต่พอไปในอวกาศเขาตัดค่า G ทิ้งไปเลย เพราะว่ายิ่งห่าง ค่า G ยิ่งน้อยลงจนไม่มีเลย นั้นก็จะกลับมีน้ำหนักแค่เจ็ดเอง เห็นได้ยัง มีน้ำหนักแค่เจ็ดเอง จะลดลงไปวูบเลย ดังนั้นการที่เขาอยู่ในอวกาศแล้วน้ำหนักของเขาอะ เหมือนคุยสภาพไร้น้ำหนักคือไม่มีน้ำหนักเลยแทบจะลอยเคว้งคว้างเลยโอเคไหมครับเพราะว่าแรงโน้มถ่วงคือจุดสำคัญเลย แรงโน้มถ่วงคือตัวแปรสำคัญคือตัวนี้ คือตัวแปรสำคัญเลยที่จะกำหนดว่าน้ำหนักมากหรือน้อยนะครับดังนั้นแรงโน้มถ่วงตัวนี้ เป็นตัวสำคัญมากคำตอบข้อนี้ตรงประเด็นเลยคือข้อที่สามครับ อวกาศเราตัดช้อยดูก็ได้ ชุดอวกาศไม่มีน้ำหนักเบาเป็นไปไม่ได้ครับ หนักมาก เวลาทดลองบนโลกเขาทดลองในถังน้ำขนาดใหญ่ เพื่อให้น้ำจะช่วยพยุงนั้นชุดอวกาศจะหนักมากครับของจริงข้อนี้ผิด ในอวกาศไม่มีออกซิเจนออกซิเจนไม่ได้เกี่ยวข้องกับการว่าจะมีน้ำหนักหรือไม่มีน้ำหนักทำไมออกซิเจนมากหรือจะหนักขึ้นหรือเปล่าออกซิเจนน้อยหรือจะหนักเบาหรือเปล่าออกซิเจนไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวสภาพของการทำให้ไร้น้ำหนักหรือเปล่าเพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องแรงดึงดูด ค่าทิ้ง ส่วนข้อที่สี่ครับในอวกาศมีอากาศหนามีอากาศหนาแน่นน้อยมากถูกต้องครับมีอากาศหนาแน่นน้อยมีอากาศเบาบางแต่อากาศไม่ได้เกี่ยวข้องกับแรง G หรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับน้ำแรงดึงดูด ข้อนี้มันถูกอะครับ ถูกต้องไหมครับในอวกาศไม่มีออกซิเจนข้อนี้ก็ถูกอะครับแต่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับน้ำหนักหรือว่าแรงดึงดูดนั่นเองนั้นข้อสามข้อสองข้อสี่ก็เลยผิด โอเคนะครับคำตอบข้อนี้เป็นข้อที่สามเพราะแรงดึงดูดจะมีผลต่อการทำให้เกิด น้ำหนัก โอเคไหมมวลคงที่อยู่แล้วโอเคนะครับอ้าวข้อสามสิบเก้าก็จบเพียงเท่านี้ครับ